ยาเสพติดเปรียบยาพิษทำลายชาติ พังโอกาสเยาวชนให้ดับสูญ พบปัญหาตั้งสติดีมีผลทวีคูณ จงเพิ่มพูนมองเห็นค่าตนเองพลัน ริเริ่มหาแรงบันดาลใจใกล้ชิด อาจเป็นสิ่งลิขิตเส้นทางฝัน นำใจก่อกำแพงช่วยป้องกัน ควรตั้งมั่นพัฒนาโดยสร้างแรง เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวรัศดาบุญเกิด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ จากบทประพันธ์ที่ดิฉันกล่าวไปข้างต้นนี้ แสดงให้เห็นว่ายาเสพติดนั้นถือเป็นบ่อนทำลายประเทศอย่างบ้านเมืองอย่างร้ายแรง หลายคนที่เกิดความว้าวุ่นภายในจิตใจ พอเรามีความทุกข์ก็มักจะหันหน้าเข้าหาสิ่งที่ทำให้ลืมความทุกข์ได้ชั่วขณะ จนลืมเสียไปสนิทใจว่าได้คว้าเอาสิ่งที่เป็นอันตรายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของตนเองเสียแล้ว แต่ในทางกลับกันเมื่อเรามีปัญหาควรกรองสติของตนเองให้ดี หันมาให้โอกาสกับตนเองได้สร้างความศรัทธาในชีวิต ดังเช่นการเริ่มมองหาแรงบันดาลใจใกล้ตัว บางทีอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จก็เป็นได้ เมื่อกล่าวถึงแรงบันดาลใจสำหรับดิฉันแล้ว หมายถึงพลังที่อยู่ในตัวของบุคคล เป็นสิ่งที่คอยขับเคลื่อนความคิด ความประพฤติให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจปรารถนา เราต้องเป็นกำแพงให้กับตนเอง ซึ่งกำแพงที่ดิฉันกล่าวถึงนั้น หมายถึงการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง สร้างภูมิรู้ ภูมิธรรม สร้างกำแพงด้วยแรงบันดาลใจให้มากพอ ที่จะไม่ให้สิ่งอบายได้เข้ามากล้ำกลายในชีวิตของคนเราได้ ส่วนการสร้างแรงบันดาลใจนั้นไม่ยากเลยค่ะ ประการที่หนึ่ง เราต้องมีเป้าหมายในชีวิต จัดลำดับความสำคัญ จะช่วยให้คุณทำเป้าหมายสำเร็จได้ไม่ยาก ประการที่สอง ทุกอย่างไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่ทำให้ดีที่สุดก็พอ ประการที่สาม รับฟังผู้อื่น มีเรื่องราวดีๆจากผู้อื่นรอบข้างเรา ที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้ ประการที่สี่ คิดบวกและชื่นชมตนเอง เราต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ชื่นชมในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็น ทุกท่านคงได้ฟังแล้วนะคะว่า การสร้างแรงบันดาลใจให้ห่างไกลจากยาเสพติดนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวและสามารถปฏิบัติได้ทั้งสิ้น ยาเสพติดถือเป็นเนื้อร้ายทำลายชาติ ที่ก่อปัญหาโดยไม่มีที่สิ้นสุด โทษของยาเสพติดนั้นทำให้ความคิดผิดวิถี จิตใจฟั่นเฟือน เลือนแม้กระทั่งความยำเกรง ทำร้ายแม้คนที่ตนเองไม่รู้จัก แต่ที่น่าสลดใจยิ่งนัก คือการทำร้ายคนที่ตนเองรักอย่างไร้ความปราณี นอกจากนั้น ยาเสพติดยังทำลายชาติให้ขาดความบริสุทธิ์ หยุดการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ และไม่เป็นมิตรกับความมั่นคงของประเทศ ดิฉันผู้ที่มีความฝันอยากเห็นบ้านเมืองสงบ แต่ต้องถูกสยบด้วยฤทธิ์ยา น่าเสียดายยิ่งนักที่พลเมืองขนานับหันมาจับมือกับบ่อนทำลายประเทศ เป็นมูลเหตุให้บ้านเมืองต้องขุ่นเคืองด้วยอธรรม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ